สวัสดีจ้า เซลก้อยคูโบต้าบ้านดุงจ้า มื้อนี้เนาะจ้าเฮามาอัปเดตอ่าโปรโมชั่นเดือนธันวากันจ้า ว่าโปรโมชั่นรุ่น L จะดีขนาดใดไปเบิ่งกันจ้า จ้า รถรุ่นแรกนี่ก้อยก็ขอแนะนำรถรุ่น L สามสองหนึ่งแปด เอส พี ด้วยจ้า เป็นรถรุ่นนิยมที่นิยมใส่น้ำหน้ากันนะจ้าของตัวอย่างยิ่งเลยจ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งราคาตัวรถกันจ้า เริ่มตั้งแต่ราคาตัวรถเนาะจ้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจ้า ใบมีดด้านหน้า สี่หมื่นสี่พันแปดร้อย บาทเนาะจ้า อ่า แล้วก็มีผานพ่วนหาเนาะจ้า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนาะจ้า แล้วก็โรตารี่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เนาะจ้า รวมอุปกรณ์สามอย่างเนาะจ้า ตัวรถใบมีดผานหาโรตารี่เนาะจ้า ราคาจะตกอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทเนาะจ้า รถรุ่นนี้เนาะจ้า เฮารับรถกันไปเลยจ้า ตอนนี้คือโปรโมชั่นฟรีดาวน์เลยจ้า จ้า L สามสอง ตอนนี้เนาะจ้า ที่ร้านเฮาฟรีดาวน์เด้อจ้า ต้อนรับปีใหม่เนาะจ้าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จ้า โปรโมชั่นรุ่นนี้คือรับรถต่ำสุดพิเศษสุดๆก็คือฟรีดาวน์ได้เนาะจ้า L สามสองหนึ่งแปด เอส พี เนาะจ้า จ้า ถ้าฟรีดาวน์นี่ค่างวดจะตกจักบาทเนาะจ้าเฮามายกตัวอย่างรายปีมีงวดย่อยเนาะจ้า รายปีมีงวดย่อยเนาะจ้าอ่า ปีหนึ่งมี สิบสอง เดือนเนาะจ้า เดือนที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดเนาะจ้าเฮาจะมีงวดย่อย ได้จ่ายกันอยู่ที่ สองพัน สองพัน ไปเรื่อยๆ สิบเอ็ด เดือนเนาะจ้าพอตกรอบปีเดือนที่ สิบสองเฮาจะได้จ่ายกันอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทจ้า หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทเนาะจ้า อันนี้คือรายปีมีงวดย่อยเนาะจ้า รับรถที่ฟรีดาวน์เนาะจ้า จ้า แล้วก็ยกตัวอย่างรายเดือนเนาะจ้า ถ้าลูกค้าเลือกรายเดือนเนาะจ้า จะตกเดือนละ เก้าพันหกร้อยสิบเก้า บาทจ้า เจ็ดสิบสองงวดหรือว่า หก ปีเนาะจ้า ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้คืออ่าผ่อนภายใน หก ปีเนาะจ้า ส่วน เจ็ด ปีเฮากะเอ่อรายปีมีงวดย่อยนี่ก็จะตกเดือนละ สองพัน สองพัน เนาะจ้ารอบปีเฮาก็จะได้จ่ายอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ บาทเนาะจ้าจ่ายอยู่ เจ็ด ปีเนาะจ้า อันนี้คือโปรโมชั่นรายปีมีงวดย่อยแบบเอ่อรับรถที่ฟรีดาวน์เนาะจ้าผ่อนอยู่ เจ็ด ปีเนาะจ้า ส่วนรายเดือนเนาะจ้ากะตกเดือนละ แปดพันหกร้อยเก้าสิบสี่ บาทจ้าแปดสิบสี่ งวดหรือว่า เจ็ด ปีเนาะจ้าอันนี้คือ L สามสอง เอส พี เฮาเนาะจ้าอุปกรณ์ สาม อย่างเนาะจ้า อันนี้คือโปรโมชั่นที่ดีที่สุดในรอบปีแล้วเด้อจ้า จ้า ต่อมานี่ก็จะเป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เนาะจ้ารถรุ่นนี้ก็ขายดีบ่แพ้กันจ้า ลูกค้านิยมเนาะจ้าขายดีที่สุดเลยก็จะเป็นรถรุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เนาะจ้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เนาะจ้ารถรุ่นนี้เริ่มตั้งแต่ตัวรถกะ เฉพาะตัวรถอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเนาะจ้าใบมีดด้านหน้า ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท อ่าผานพ่วนหาอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย เนาะจ้าโรตารี่อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เนาะจ้ารวมราคาอุปกรณ์ สาม อย่างแล้วก็จะตก หกแส นสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนาะจ้าตอนนี้รับรถกันไปเลยจ้าต่ำสุดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจ้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอุปกรณ์สามอย่างได้เลยจ้า จ้าเฮามายกตัวอย่างเป็นไล่อ่าผ่อนเจ็ดปีเนาะจ้านานสุดกันไปเลยกะรายปีมีงวดย่อยกะจะตกอยู่ที่อ่า เดือนละ สองพัน สองพัน ไปเรื่อยๆสิบเอ็ด เดือนเนาะจ้ารอบปีได้จ่าย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ บาทจ้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ บาทเนาะจ้าอันนี้จ่ายเป็นรายปีมีงวดย่อยเด้อจ้าผ่อนนานเจ็ดปีจ้า ส่วนรายเดือนเนาะจ้าอ่ายกตัวอย่างรายเดือนก็จะตกเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทจ้า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทเนาะจ้าแปดสิบสี่งวดหรือว่าเจ็ดปีเนาะจ้าอันนี้คือรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เด้อจ้าจ้ามาเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งเนาะจ้ารุ่นนี้ก็จะคือรถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เนาะจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จ้า จ้าเริ่มตั้งแต่ตัวรถกะราคาอยู่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเนาะจ้าใบมีดด้านหน้าอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทจ้าพานหกอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อย เนาะจ้าอ่าลอตเตอรี่ หกหมื่นสี่พันห้าร้อย รวมอุปกรณ์สามอย่างเนาะจ้าก็จะตก เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อย บาทจ้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อย บาทเนาะจ้าอ่ารถรุ่นนี้เนาะจ้าตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษรับรถกันไปเลยที่ สองหมื่น บาทเนาะจ้า สองหมื่น บาทได้อุปกรณ์สามอย่างนะจ้าอ่ายกตัวอย่างรายปีมีงวดย่อยเนาะจ้ารายปีมีงวดย่อยทุกเดือนจะได้จ่ายเดือนละ สองพัน สองพัน ไปเรื่อยๆสิบเอ็ด เดือนนะจ้าอ่าพอตกรอบปีเนาะจ้าเฮาสิได้จ่าย หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาทจ้า หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาทจ้าจ่ายอยู่ที่เจ็ดปีจ้า จ้าอันนี้ผ่อนนานกันไปเลยเจ็ดปีเด้อจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จ้าอุปกรณ์สามอย่างนะจ้าตอนนี้โปรโมชั่นเดือนอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะจ้าอ่ารถรุ่นนี้ก็คือพิเศษกันไปเลยนะจ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะจ้าที่คูโบต้าบ้านดุงเฮานะจ้าก็คือมีรถพร้อมส่งนะจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จ้า จ้าติดต่อสอบถามกันเข้ามาเด้อจ้า จ้า ยินดีต้อนรับนะจ้าติดต่อกันเข้ามาเด้อจ้า โปรโมชั่นพิเศษไปเลยจ้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็ อ่าสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้จ้าอ่าลูกค้าท่านใดเนาะจ้าสนใจบ่อยากอ่าเอกสารเนาะจ้าแบบดาวแบบใดที่บ่มีคนค้ำเนาะจ้ากะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เด้อจ้ารถรุ่น L จ้า จ้าหรือว่าลูกค้าบ่อยากมีงวดย่อยเนาะจ้ารายปีแบบไม่มีงวดย่อยกะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เด้อจ้า จ้าลูกค้ากะสอบถามกันเข้ามาเด้อจ้าว่าอ่าอยากดาวจักบาทผ่อนงวดจักปีเนาะจ้า อยากอ่าบ่อยากใส่คนค้ำกะติดต่อกันสอบถามกันเข้ามาเด้อจ้า ยินดีอ่าให้ ขอแนะนำนะจ้าว่าอ่าจะส่งเอกสารแบบใดเนาะจ้าหรือว่าเตรียมเอกสารแบบใดถึงจะผ่านลีสซิ่งง่ายนะจ้า สอบถามกันเข้ามาได้จ้า จ้าก้อยกัดแนะนำรถรุ่น L สามสิบสอง สี่สิบแรงห้าสิบแรงไปแล้วนะจ้า หากลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นอื่นๆนะจ้าบ่ว่าจะเป็นรถรุ่น B รุ่น L รุ่น M รถเกียวนะจ้า ลูกค้าก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เด้อจ้า จ้าเบอร์โทรก้อยจ้า ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม ห้า ห้า จ้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม แปด สาม หก ห้า หนึ่ง จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก้อยแน่เด้อจ้า มื้อนี้ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย